อำเภอหว้านใหญ่ มุ่งมั่นนำนโยบายของกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย มาปฏิบัติในพื้นที่ ภายใต้การกำกับดูแลของผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด โดยมีเป้าหมายให้ประชาชนทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้น พร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการสำคัญอย่างต่อเนื่องให้สอดคล้องกับการดำเนินชีวิตรูปแบบใหม่ พื้นที่อำเภอหว้านใหญ่ เป็นอำเภอเล็กที่สุดในจังหวัดมุกดาหาร มี 5 ตำบล 43 หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 4 แห่ง แยกเป็นเทศบาลจำนวน 2 แห่ง องค์การบริหารส่วนตำบล 2 แห่ง เป็นอำเภอชายแดนติดกับแม่น้ำโขง ตรงข้ามกับสปป.ลาว ทิศเหนือติดกับอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ทิศตะวันออกติดกับสปป.ลาว ทิศใต้ติดกับอำเภอเมืองมุกดาหาร ทิศตะวันตกติดอำเภอดงหลวง มีประชากรทั้งสิ้น 20,056 ราย แยกเป็น เพศชาย 9,988 ราย เพศหญิง 10,068 ราย จำนวนครัวเรือน 6,578 ครัวเรือน ประชากรนับถือศาสนาพุทธร้อยละ 89 และศาสนาคริสต์ร้อยละ 11% ด้านการประกอบอาชีพ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม ค้าขาย และการทำประมง เนื่องจากมีอาณาเขตติดกับแม่น้ำโขง ราษฎรในพื้นที่จึงนิยมจับปลามาขายที่ตลาด และทำปลาร้าส่งขาย ทั้งนี้อำเภอหว้านใหญ่มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่ขึ้นชื่อ เช่น หาดมโนภิรมย์ เป็นหาดทรายที่ปรากฏในฤดูร้อน ประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม เป็นชายหาดกว้างน้ำไม่ลึก ยื่นออกไปในเขตแม่น้ำโขง 200 เมตร จะเห็นหาดทรายทอดยาว นักท่องเที่ยวนิยมมาเล่นน้ำโขงเพื่อคลายร้อน มีชาวบ้านในพื้นที่ตั้งซุ้มอาหารรองรับนักท่องเที่ยว โดยมีซุ้มนั่งรับประทานกว่า 100 ซุ้ม ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ ทำให้ชาวบ้านมีรายได้ ต่อมาคือแก่งกะเบา และการกราบไหว้สักการะพญาศรีภุชงค์มุกดานาคราช โดยได้รับเลือกจากสถาบันโพธิคยาวิชชาลัย 980 ร่วมกับคณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และมูลนิธิวีระภุชงค์ ใช้เป็นสถานที่มอบรางวัลโพธิคยานาคาธิบดี ประจำปี 2566 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 ณ ลานพญาศรีภุชงค์มุกดานาคราช อำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์ให้พุทธศาสนา และเป็นผู้ที่มีศรัทธาในบารมีขององค์พญานาคราช รวมทั้งจังหวัดมุกดาหาร ได้จัดงานสามพิภพขึ้น มีนักท่องเที่ยวจากทุกสารทิศมากราบไหว้สักการะ นอกจากนี้ หมูหันแก่งกะเบา ถือเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อที่สื่อต่างๆ มาถ่ายทำนำไปเผยแพร่ จนเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง พร้อมทั้งงานแห่ดาว จะมีการจัดขึ้นปีละครั้ง ช่วงวันที่ 25-26 ธันวาคมของทุกปี ถือเป็นงานสำคัญอีกงานของชาววัดสองคอน และอำเภอหว้านใหญ่ ประเด็นการกำกับและติดตามผลการปฏิบัติราชการในหน้าที่ปลัดจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2566 อำเภอหว้านใหญ่ มีดังนี้ 1. การดำเนินงานโครงการจิตอาสาพระราชทานในพื้นที่ อำเภอหว้านใหญ่ ดำเนินโครงการจิตอาสาพัฒนาในพื้นที่เป็นประจำทุกเดือน รวม 6 ครั้ง มีผู้เข้าร่วมจำนวน 1,225 คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาท้องถิ่นของแต่ละชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสาธารณประโยชน์ การอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการดำรงชีวิตประจำวัน การประกอบอาชีพ รวมทั้งการสาธารณสุข มีแผนการดำเนินงานประจำปี จนได้รับการยกย่องให้เป็นเครือข่ายขับเคลื่อนการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดมุกดาหาร 2. โครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน โครงการสวรรค์บนดินถิ่นหว้านใหญ่ หว้านใหญ่ Paradise of Sharing Happiness โครงการสวรรค์บนดินถิ่นหว้านใหญ่ เป็นโครงการที่มีทีมภาคีเครือข่ายอำเภอหว้านใหญ่นำปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่พบจากการลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ และการนำเสนอข้อมูล การนำเข้าข้อมูลจาก TPMap และ ThaiQM มาตรวจสอบและกำหนดประเด็น โดยปัญหาอันดับหนึ่งคือ ปัญหารายได้และอาชีพ มีวิธีการแก้ปัญหา โดยการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมาเป็นหลักการในการแก้ไขปัญหาข้างต้น ร่วมกับการนำโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โครงการโคกหนองนาโมเดลมาใช้ ซึ่งสามารถตอบโจทย์การแก้ไขปัญหารายได้และอาชีพ สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDG ใน 3 มิติ 6 เป้าหมายคือ เป้าหมายที่ 1 2 3 8 10 11 และเป้าหมายที่ 12 3. โครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน อำเภอหว้านใหญ่ ขับเคลื่อนโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน โดยบูรณาการ 7 ภาคีเครือข่าย ประกอบด้วย ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคสื่อสารมวลชน ภาคประชาชน ภาคศาสนา ภาควิชาการ และภาคประชาสังคม บูรณาการมุ่งทำให้ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข สืบสานในพระราชปณิธาน ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยึดหลักการทำงาน Change for Good โดยมีกิจกรรมมุ่งเน้นไปใน 3 ประเด็นคือ บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง โดยมีการปฏิบัติเต็มพื้นที่ 43 หมู่บ้าน 2. ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน 3. โครงการผ้าไทยใส่สนุก อำเภอหว้านใหญ่ ได้เข้ารับมอบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา ด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ณ ห้องแก้วมุกดา ศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร มาส่งเสริมการผลิตเพื่อก่อให้เกิดรายได้แก่ราษฎร ณ บ้านดงหมู หมู่ที่ 4 ตำบลดงหมู อำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร ที่พร้อมจำหน่าย อีกทั้งอำเภอหว้านใหญ่ได้ประชาสัมพันธ์ให้ส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนทั่วไป อุดหนุนผลิตภัณฑ์ผ้าไทยของกลุ่มอาชีพตำบลดงหมู โดยพร้อมเพรียงกัน 4. โครงการคัดแยกขยะเปียกเพื่อลงถัง ขยะเปียกลดโลกร้อนอำเภอหว้านใหญ่ โดยมีการขับเคลื่อนเต็มพื้นที่ 43 หมู่บ้าน ได้อัปโหลดลงในระบบ MOI Volume และ DCAS 4. การดำเนินงานโครงการเศรษฐกิจชุมชน ด้วยจังหวัดมุกดาหารแจ้งว่า ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน โดยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 5 จังหวัดอุบลราชธานี ได้ตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินโครงการเศรษฐกิจชุมชนของจังหวัดมุกดาหาร และให้ข้อเสนอแนะการดำเนินการนั้น อำเภอหว้านใหญ่ได้ดำเนินการดังนี้ 1. จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับดูแล ตรวจสอบ ติดตาม โครงการเศรษฐกิจชุมชน 2. จัดทำหนังสือแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ รายงานลูกหนี้เงินกู้ โครงการเศรษฐกิจชุมชน 3. แจ้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่รวบรวมเอกสาร สัญญาเงินกู้ โครงการเศรษฐกิจชุมชนทุกสัญญา และรวบรวมข้อมูลจำนวนเงินที่กู้ยืม จำนวนเงินที่ชำระ ดอกเบี้ยที่ผิดนัดชำระให้เป็นปัจจุบัน ส่งให้อำเภอตรวจสอบ 4. แจ้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่รวบรวมรายงานฐานะทางการเงินของเงินทุนหมุนเวียน และผลการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนตำบลให้อำเภอทราบ เพื่อจะได้รายงานให้จังหวัดทราบ 5. การขับเคลื่อนอำเภอคุณธรรม อำเภอหว้านใหญ่ ขับเคลื่อนการส่งเสริมคุณธรรมและแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรม โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมอำเภอคุณธรรมอำเภอหว้านใหญ่ บูรณาการร่วมกันกับทุกภาคส่วน และประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะส่งเสริมและพัฒนาอำเภอหว้านใหญ่ ให้เป็นอำเภอคุณธรรม โดยมีคุณธรรมเป้าหมายดังนี้ ปัญหาที่อยากแก้ 1. การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ไม่ฟุ่มเฟือย ปฏิบัติตนตามฐานานุรูป 2. กระตือรือร้นในการหาความรู้เพื่อพัฒนาการทำงานและการใช้ชีวิต ความดีที่อยากทำ 1. แสดงออกซึ่งความเคารพในสถาบันหลักของประเทศชาติ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. เป็นอำเภอที่ประชาชนเชื่อมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต 3. มีจิตสาธารณะ พร้อมให้การช่วยเหลือสังคม ทั้งนี้อำเภอหว้านใหญ่ได้มีการประกาศประชาสัมพันธ์ยกย่องเชิดชูบุคคล หรือองค์กรที่มีคุณธรรมทำความดีจนเป็นแบบอย่าง ในการประชุมประจำเดือน และช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook และเว็บไซต์อำเภอ.com เป็นต้น 6. การขับเคลื่อนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของอำเภอ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 อำเภอหว้านใหญ่ดำเนินการขับเคลื่อนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของอำเภอ ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยให้เป็นตามหลักเกณฑ์ แนวทางและตามตัวชี้วัด แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ โดยเฉพาะแบบวัดการรับรู้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก แบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน และด้านการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ ซึ่งอำเภอหว้านใหญ่ได้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์และแนวทางในระบบอำเภอ ITA เรียบร้อยครบถ้วนแล้ว 7. การขับเคลื่อนนโยบายปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ อำเภอหว้านใหญ่ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการปกป้องเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ การจัดงานพระราชพิธี งานรัฐพิธีสำคัญ และงานวันสำคัญของชาติ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี การเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ ของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน กลุ่มพลังมวลชน และประชาชนทุกหมู่เหล่า 8. การดำเนินการตามพรบป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหาย พ.ศ. 2565 อำเภอหว้านใหญ่ดำเนินการตามพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย พ.ศ. 2565 โดยมีการปฏิบัติดังนี้ 1. มีคำสั่งมอบหมายเวรเจ้าพนักงาน ผู้รับแจ้งการควบคุมตัวตามพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย พ.ศ. 2565 2. ลงระบบรายงานสถิติการแจ้ง ทั้งนี้อำเภอหว้านใหญ่มีรายงานสถิติการแจ้งจำนวน 5 ราย 9. การติดตามผู้ผ่านการฝึกอบรมโครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด และศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอหว้านใหญ่ดำเนินการติดตามผู้ผ่านการฝึกอบรม ตามโครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร ประจำปีงบประมาณ 2566 จำนวนทั้งสิ้น 50 ราย เพื่อให้การแนะนำ การให้กำลังใจ และช่วยเหลือแก้ปัญหาของผู้ที่ติดยาเสพติด ไม่ให้หันกลับมาเสพอีก ทั้งการติดตามผลทางตรง คือการพบปะพูดคุยกับผู้ป่วยโดยตรง และการติดตามผลทางอ้อม คือการพูดคุยทางโทรศัพท์ หรือผ่านบุคคลที่ 10. การปฏิบัติราชการอื่น ๆ ที่ดำเนินการในพื้นที่อำเภอและเป็นตัวอย่างที่ดี อำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร ได้เล็งเห็นความสำคัญเกี่ยวกับปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในด้านของที่มีฐานะยากจน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมุ่งหวังที่จะช่วยบรรเทาทุกข์แก่ผู้สูงอายุที่ยากไร้และคนพิการ โดยพิจารณาคัดเลือกผู้สูงอายุ และคนพิการในพื้นที่ที่มีฐานะยากจน ซึ่งการดำเนินงานดังกล่าว เป็นการเปลี่ยนโถส้วมจากนั่งยองๆ เป็นแบบนั่งราบ โดยการบูรณาการร่วมกันตามแนวทางประชารัฐ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ภาคประชาชน ผู้ประกอบการและประชาชนจิตอาสา เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานโครงการ อำเภอหว้านใหญ่ ขอขอบคุณคณะกรรมการตรวจติดตามผลการปฏิบัติราชการในหน้าที่ปลัดจังหวัดมุกดาหาร ประจำปีงบประมาณ 2566 ทุกท่าน ขอบคุณค่ะ